มิดเลย ร้านอาหารเกาะเกร็ดครับเอ้ยร้าน เยอะมาก
เยอะ
เหรอนี่เห็นพายเรือมาเลยที่บ้านเป็นไงบ้างครับลึกประมาณไหน
เยอะ โอ้โหหน้าอกอ่ะ
หน้าอกเลยเหรอ
ใช่ต้องพายเรือเข้าออกอย่างเดียวเดินไม่ได้
อืม อ๋อตอนนั้นมันเป็นที่ต่ำใช่ไหม
ใช่เป็นที่ต่ำนี่ไงท่วม
แล้วร้านเมื่อก่อนเห็นขายของอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เรียบร้อย
เรียบร้อย2 เดือนกว่าแล้ว
อืม 2 เดือนกว่าแล้ว
ใช่ตั้งแต่กันยาเดือดร้อนสิ
เดือดร้อนนะ เนอะ
เอาเงินมาให้ใช้บ้างเนี่ย
อืม <laughs> นักท่องเที่ยวก็นั้นน้ำท่วม 100%แล้วนี่เนาะ
ไม่มี ใช่ใช่ไม่มีมา
อืม ต้องรอ
แย่ทุกร้านแหละร้านค้า
ต้องรอน้ำลดนะ
ใช่ ร้านน้ำรถก็ต้องทำอีก ที่เลนแม่งเต็มเลยในบ้าน
อืม อืม
ต้องทำอีกอะไรอีก
เห็นบอกน้ำจะมาอีกเป็นไงรับมือไง
โอ้โห
ท้อไหม
มันก็ต้องรับให้ได้
ต้องรับให้ได้นะ
อ่ะใช่ ไม่ได้ก็ต้องให้ได้อ่ะ
ช่วยพูดถึงไอ้
อืม
เพราะเราจะไปอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ช่วยพูดถึงเงินเยียวยาหน่อยเดี๋ยวตอนนี้อยากได้เงิน
อื ม
เออใช
เยียวยามาเยียว่ยาก่อนที่
ใช่
อืม
น้ำจะ
เงินเยียวย
ตอนนี้อยากได้อะไรบ้า
ลดเนี่ย
า
งอะได้เงินเยียวยานะ
อืม มาซื้อข้าว
เงินเยียวยาอย่างน้อยๆก็ซื้อ
ผักข้าวผักปลากินอืม
ข้าวก็ยังดีใช่ถูกต้อง
อืม
นี่ไม่มีหน่วยงานรัฐเข้ามาเลยนะ
อืม
ตอนนี้ถ้าว่ามีของ
อืม
อบต
อบตมารอบเดียว
อ
นิด
แล้ว
ืม
เดียว
ก็มีเมื่อวานของคริสต์น่ะศาสนาคริสต์น่ะ
อืม
อ๋อ
เขามีข้าวมาแจกให้
อ๋อ
อืม
50กล่องมันก็ไม่ทั่วถึงอยู่ดีแหละใช่ไหม
อืมอืม
อืม
แล้วก็มีของตำรวจท่องเที่ยวเขาก็มีมาแค่50ชุดวันนั้นน่ะ
อืม อืม
อืม
รับเงินสูงอายุเมื่อวันที่ 10อ่ะ
อืม
คือเขาก็รอรับกันอะไรกันไง
อืม
แล้วจังหวะมาฝนตกด้วยแล้วก็มีข้าวสารมะโลมีไข่ก็ยังได้ประทังอ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็
ก็ยังได้ประทัง
อืม
อยาก
น้ำมันขวดหนึ่ง
แต่ก็ไม่พอนะเพราะมันต้องระยะ
อ่า
อ่า
ยาวอะนะ
อืมใช่อีกนาน
ใช่ ใช่
ไม่รู้จะลดเมื่อไหร่เลยใช่ไหม
นะ
โหน่าจะยากว่ะ
ดูแล้วอีกยาว
อีกนานนะนะ
เนอะ
อืม
เป็นเดือนสองเดือนเนอะ
น่าจะยาก แล้วยิ่งทะเลหนุนๆด้วยนะจบเลยถ้าทะเลไม่หนุนยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อืม
อืม
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
ถ้าทะเลหนุนด้วยนะโอ้โห สุดยอดอ่ะ
เอาง่ายๆว่าตอนนี้น้ำที่มันแพร่กระจายไปใน
อืม
เอาช่องอะไรนะช่องปากน้ำจะหมดมกรา69
ทุ่งกลับมาคือ
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
ยาวๆเลย
ใช่
ยาวเลยอ่ะ แล้วทำมาหากินไม่ได้อ่ะ
คือ ใช่
อืม
พูดง่ายๆก็ตีไปอีก2 เดือนเต็มๆอ่า
ใช่ถ้าปกติอ่ะหลังลอยกระทงเนี่ยมันหมดแล้วนะ
อืม
มันเริ่ม
ใช่ใช่ใช่
ลงเริ่มลงเริ่มลงแต่พอหลังลอยกระทงปุ๊บบึ๊บ
ก็คือ
บึ๊บเลย2009เลยมั้ง
อยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือนะ
ใช่อยากให้อยู่หน่วยงานเข้ามาดูแลมั่งโหภาครัฐไม่มีมาเลย
อืม อืม
รู้ว่าเข้าใจว่าอยู่เกาะเนี่ยยังไงมันทุกปีอยู่แล้วมากน้อยแต่ปีนี้มันมากมันจะเท่า
อืม
อะไรนะ56 65จะเท่า65 แล้วเ
อืม
น่าจะเข้าแล้ว
พราะว่า 65มันก็ขึ้นข้างบนนะตอนนี้มัน
อ่า
อืม
ก็ใกล้เคียงแล้วนะ
เออ
ใกล้เคียงแล้วนะ 65
น่าจะใช่ 65
ครับก็ได้ ประสานงานท่านผู้ใหญ่บ้านและท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่7กับท่านผู้ช่วย
ค่ะ
หมู่6นะครับตำบลเกาะเกร็ดอำเภอ
ค่ะ ปาก
ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับได้เข้ามาดูพื้นที่ในน้ำท่วมนะครับได้เอาน้ำแล้วก็เอากำลังใจนะครับมาดูว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรกันบ้างต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับก็ได้มาเจอน้ำท่วมหนักมากครับถึงเนี่ยครับ ถึงนี่เลย นะครับฉะนั้นตรงนี้ปุ๊บก็เลยมาดูว่าเฮ้ยชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนอ่ะมีความต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างก็มีเรื่องน้ำดื่มนะครับเรื่อง พวก ของใช้ของกินนะฮะ ใช่ฮะแล้วก็คอยประสานในเรื่องการทำพื้นที่บ้านบางบ้านเขายังสามารถแห้งได้แต่ต้องสูบน้ำออกตลอดนะครับตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากนะครับรายรับไม่มีมีแต่รายจ่ายอย่างเดียวแต่เมื่อกี้ได้คุยกับทางน้องทีมงานนะครับเฮ้ยทำไมเราไม่แก้วิกฤต เป็นโอกาสโดยกา
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
รทำตลาดน้ำนะครับคือให้ร้านค้าทั้งหมดเปิดแต่ว่าต้องมีนักท่องเที่ยวมาคราวนี้ถ้าทำได้จริงมันก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่เบื้องต้นเราก็ได้มา แชร์ความรู้สึกกันและกันนะครับว่าเราจะช่วยชาวบ้านยังไงบ้างดูแลยังไงบ้างครับ
อยากให้ดรฝากให้กำลังใจพี่น้องประชาชนใน พื้นที่เกาะเกร็ดหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเกาะเกร็ดนะครับทั้งเกาะเลยนะครับสู้ๆครับก็เป็นวิกฤตที่เราจะเจออย่างนี้ทุกปีนะครับในโอกาสหน้าผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองคงจะมองเห็นและมาช่วยเหลือเราได้เต็มที่มากกว่านี้นะครับแล้วส่วนหนึ่งผมก็จะนำ สะท้อนความรู้สึกของชาวบ้านในเกาะไปให้กับผู้บริหารในประเทศไทยเนี่ยว่าจะช่วยกันดำเนินการยังไงได้บ้างนะครับสู้ๆนะครับไม่ต้องกลัวครับมีอะไรนะครับแจ้งไปที่เพจดร.แก้วช่วยได้ยินดีครับทุกเรื่องครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือ2 เดือนที่แล้วกลับเข้าเดือนที่3นะคะวันที่3ที่4ที่5เนี่ยน้ำมันหายไปทุกคนในตำบลนี่ดีใจกะว่าได้ล้างบ้านกันแล้วแต่พอ6 7 8 9เนี่ยน้ำมันปรับสูงขึ้นมาถามว่าเรามีกลุ่มไลน์ในการประชาสัมพันธ์เรื่องฝนเรื่องน้ำนะคะแต่ พัดอยากรู้ว่าคุณบอกว่าคุณปล่อย 2,300 คุณปล่อย 2,500 คุณปล่อย 2,700 คุณปล่อย 2,800 คำว่าที่ 2,000 ของคุณน่ะถึงเรามันจะขนาดไหนและเราจะต้องรับสภาพอย่างนี้อีกกี่วันอีกกี่อาทิตย์อีกกี่เดือน ปรับแล้วปรับอีกยกแล้วยกอีก คืออยากหาความชัดเจนนะคะว่ามันจะถึงเราตรงไหนตอนไหนให้เราเฝ้าระวังสามน้ำเหนือหนุนฝน เราก็ประชาสัมพันธ์ลูกบ้าน3 เดือนมาแล้วนะคะ
ตอนนี้เราปิด 100% เลย
100% ค่ะ
ได้รับความเดือดร้อนมาก
ถามว่าถ้า ตัวพัดเองมีค่าตอบแทนแต่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันแล้วมองที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่ในตำบลเกาะเกร็ดน่ะ
อืม อืม มีรายรับทางเดียว
มันไม่ใช่แค่ร้อยครึ่งร้อยชีวิตนะคะเป็นพันชีวิตที่เป็นแม่ค้าบางคนมีรายได้จากการค้าขายเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ทุกวันนี้เขาไม่ได้มีรายได้อะไรเลย
0 บาท
ค่ะ
ตอนนี้พบอุปสรรคอะไรบ้างครับ
อยากให้ช่วยเหลือไง
มันก็มีอะค่ะไอ้เรื่องพื้นที่ลาดต่ำหรือบ้านที่ต่ำแต่ว่าที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะเขาก็มาเยียวยาเรื่องทำทางเดินเท้าให้แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องเวลาเรือวิ่ง เขาวิ่งแบบเขาไม่ได้สนโลกอ่ะแล้วสังเกตไหมบ้านริมน้ำอ่ะยกของเทินของกระจกก็จะหลุดประตูก็พังแต่ถามว่าเงินเยียวยาน่ะ บางบ้านมันอาจจะพอนะคะแต่บางบ้านนี่มันไม่พอเลย
อืม
ก็วอนด้วยนะคะฝากด้วยแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปหลายเที่ยวและไอ้เรื่อง วิ่งเนี่ยเรือ เราก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องทำมาหากินของเขาแต่ว่าพอถึงตรงช่วงโค้งหรือว่าหมู่
อืม
1กับหมู่ 7เข้าเขตหมู่ 6เนี่ย
อืม
ขอนิดนึงค่ะ ไอเรือเร็วก็วิ่งไม่ได้ดูโลกอะไรเลยมึงอยากจะวิ่งก็วิ่งกันแล้วคนที่อยู่ในชุมชนน่ะปัญหาคือบ้านที่มันประตูหน้าต่างอะเวลาคลื่นมันมาขนาดบ้านพัดอยู่ด้านในอะประตูก็ยังพังเลยเพราะผลกระทบจากคลื่น
อืม ครับ
แล้วคนอยู่ริมน้ำนี่หนักเลย
หนักกว่าค่ะบางคนเขาไปทำงานเทินของยกของไว้กลับมาของระเนระนาดหมดเลย
อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนในเกาะเกร็ดยังไงบ้างคะเพราะว่า
อืมพาไปน้องเรา
บางบ้านเนี่ยอาจจะ ได้รับ ความช่วยเหลือบางบ้านอาจจะความช่วยเหลือไม่ได้รับความช่วยเหลือเพราะว่าอาจจะไม่ถึงนะคะเพราะว่า
หรือไม่อยู่บ้างอะไรบ้างเงี้ย
มันมีหลายจุดที่อาจจะ ทำให้เข้าถึงลำบาก
แต่ จากที่พัดเป็นผู้นำนะขอยืนยันจริงๆ เกือบ 1,600 ครัวเรือนเนี่ยทั้งท้องถิ่นท้องที่เราดูแลกันมาตลอด
อืมอืม อ่า
นะมันอาจจะแต่ถามว่าไม่ทั่วถึงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่เรามองความสำคัญของแต่ละบ้านแต่ละชุมชนแต่ละหมู่ว่า
ครับครับ อ่า
อันไหนที่เราจะต้องให้ความช่วยเหลือก่อนหลังใช่ค่ะ
ก่อนหลังเนาะอืม
ตำบลเกาะเกร็ดท้องถิ่นท้องที่ไม่เคยทิ้งใครในตำบล
อืม ชาวเกาะเกร็ดเอาเขื่อนนะครับแต่ขอรูปแบบ แต่เอารูปแบบที่ เอารูปแบบ
นี่กำลังไหลขึ้นแรงเลย
สูงสุดประมาณนี้